สวัสดีค่ะพี่ยอด อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แนวทางลาวเพื่อนบ้านนะคะพี่ยอดเนาะที่ผ่านมา ก็งวดนี้ก็ถือว่าหลุดไปอีกแล้วเนาะ หลุดก็คือหลุด
ครับก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวเก่าของรัฐบาล
ค่ะ เฮ้ยมันมาจริงนะรัฐบาลอ่ะ มา 45นะ
ครับ
อ๋อพี่ยอดมีเลข45อยู่นะแต่ว่า45พี่ยอดเนี่ยมันอยู่ท้ายนะพี่เนาะ814 925เนี่ยเนาะ
ครับ
เนี่ยจับ14จับ25 45ก็ไม่ได้จับเหมือนกัน แสดงว่า
ครับ
ถือว่ามันออกไทยแล้วก็เลยไม่จับลาว
ครับก็คิดอย่างนั้นแหละคิดว่าออกไทยแล้วมันจะมาได้ยังไงนี่นะ
เนาะ ก็โอ้ยมาไทยยังก็มาลาวได้มันมาประจำ
ครับ
ค่ะ อ่ะตามกันใหม่เนาะค่ะตามกันใหม่
ครับ
ส่วนแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อ เป็นธรรมดาเนาะพี่เนาะ ช่วงเข้าก็ค่อยว่ากันช่วงหลุดก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อเป็นแนวทางให้เป็นแนวทางเท่านั้น
ครับ
เซียนทุกคนก็อยากให้เลขเข้านั่นแหละงวดที่62เนาะ
อยากให้ครับอยากให้เข้าสี่ตัวสามตัวทุกงวดนะแต่มัน ไม่ได้อย่างใจคิดครับ
จ้ะ อาจารย์ยอดเอาเขียนชื่อเต็มอีกแล้ว พอเต็มแล้วมันเต็มหน้ากระดาษไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะลาวเนาะค่ะ <laughs> ลาววันที่19เนาะค่ะ68อ่ะวันพุธ ลาววันพุธนี่เลขมันเบิ้ลไหมพี่คิดว่านะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่แน่นะมีอะไรไม่แน่ไม่แน่ไม่นอนนะ
ครับ
บางทีคิดว่ามันไม่มานะเบิ้ลมันมานะ
ถ้าเบิ้ลก็จะเป็นถ้าเบิ้ลกับสูตรผมก็จะเป็น99นี่แหละครับ
อ๋อ99ไม่ออกนานแล้วเนาะ
ครับก็ไม่แน่บางทีอาจจะมางวดนี้ก็ไม่รู้แต่ผมก็ไม่ได้ให้
<coughs> บนนะคะพี่ บนวิ่งรูดเลยครับพี่
ครับวิ่งบนเลยไหมครับ
จ้ะ
วิ่งรูดบน3ครับ
จ้าล่างค่ะพี่
ล่าง2ครับ
ล่างวิ่งรูด2เนาะ
ครับ
จับ4ตัวค่ะ เอ้ยจับ3 ตัวโอ้ย
อ๋อจริง <laughs> ตามตัว641ครับ
ค่ะ
538
ค่ะ
923
ค่ะ
เน้นที่641 538ส่วน923ตัวกันครับ
ค่ะ
ทีนี้จับคู่สองตัวให้ซื้อทั้งบนและล่างไปกลับทุกตัวนะครับ41 38ตัวเน้นกับเสาสองหางครับ
ค่ะ
ทีนี้ตัวกันตัวรอง23 25
ค่ะ
ครับแล้วหมดชนะแล้วทีนี้เอาสี่ตัวชุดเดียวครับ2538
นะ
ครับก็มีชนะแล้วครับ จะเพิ่มอีกไหม
ตัวที่พี่ยอด
ถ้าเพิ่มก็เป็น 99 ไปครับ
ตัวที่พี่ยอดไม่ตัดออกมานะ มี45อ๋อ45มันเนี่ยเนาะ
ครับ
มีเลขที่พี่ยอด3ตัวเนี่ย ที่ไม่ตัดออกมามี65 59เนาะ เนี่ย
ครับ
ที่มาจับบอกให้ แล้วก็มี18แต่จับ38เนาะนี่38
ครับ
23จับ38จับ41จับ52จับแต่ที่ไม่จับคือ65กับ59
ครับ
อ่ะขออนุญาตจับเพิ่มหนึ่งได้ไหมพี่
ครับได้ครับแล้วแต่ที่จะเอา
ขออนุญาตจับเพิ่มให้พี่ยอดหน่อยเนาะ อ่ะ ขอจับที่65และ69นะพี่ นี่ขอจับเพิ่มนะ
ครับ ครับ
แล้วก็59อีกตัวหนึ่ง อาจจะเป็นเลขหลายตัวหน่อย แต่ว่าขออนุญาตจับเพิ่มให้พี่ยอด เพราะว่าเลขที่มันไปเมื่อกี้เห็นเลขเมื่อกี้แล้ว มันไอ้นี่ มันมีอยู่ในนั้น แต่ว่าไม่ได้ดึงออกมาเนาะ
ครับ
อย่าถ้าไม่เอาตาม
มันจะ
ที่แอดจัดให้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้เนาะ แต่ว่าขออนุญาตดึงนะ ดึงออกมา
ครับ
บางทีเลขมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าดึงออกไม่หมดอย่างนี้นะ กลัวเลขหลายหางอย่างเงี้ย พี่ยอดก็กลัวเลขหลายชุด
ครับ
มี41กับ38ที่เน้นเนาะค่ะ ส่วนเลข3ตัวที่แอดจัดมาเนี่ยคือ65 69 59เนี่ยเป็นเลขที่ ดึงออกมาจากที่พี่ยอดให้มานี่เนาะ ถ้ามันเข้าก็อย่าลืมขอบคุณแอดด้วยนะ
ครับ
<laughs> ก็ไม่เยอะนะ4ตัว5 6 7ก็มีแค่7ชุดแค่นั้นเนาะ ถ้าจับออกมาเนาะให้หมดอ่ะ
ครับ
เอาไปพิจารณาดู อย่าว่าละลาบละลวงนะพี่ยอด <coughs> เพราะเห็นหลายรอบแล้ว บางทีไม่จับพี่ยอดไม่จับเงี้ย มันออกเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะพี่ยอด มีอะไรคุยกับ FC ไหมครับพี่
ครับก็ให้คุณโจทบทวนก่อนได้ไหมครับ
อ๋อลืมเลยโอ้ <coughs> ขออภัยนะคะอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ ลาว 19 พฤศจิกายน 2568 วันพุธนะคะบนวิ่งรูด 3 ล่างวิ่งรูด 2 นะคะ3ตัว 641 538 923 เน้นที่ 641 538 นะคะ2ตัวมี 41 มี 38 23 25 นะคะอันนี้คือ 41 กับ 38 ที่พี่ยอดเน้นให้แล้วก็ 23 กับ 25 นี่คือพี่ยอด เป็นตัวรองตัวกัน ส่วน 65 แอดดึงมาจากตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้จับให้ 65 แล้วก็ 69 แล้วค่ะแล้วก็มี 59 ด้วยเนี่ย ที่ดึงออกมาทั้งหมด คือเลขที่พี่ยอดไม่จับขออนุญาตดึง <coughs> ถูกต้องนะพี่
ครับถูกต้องครับ
อย่างงวดที่แล้ว54นี่ไม่ได้ดึงนะ เนี่ย
ครับ ก็คิดว่ารัฐบาลมาแล้วก็สงสัยจะไม่มาอย่างนี้นะ
งวดที่แล้ว54พี่ยอดไม่จับให้เนาะค่ะแล้วก็มี97ด้วยเห็นไหม เลขพี่ยอดเฉลียงด้วยนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้คือ52จับนะ52พี่ยอดจับ4 38จับเนาะแต่81ไม่ได้จับนะ อันนี้ก็เอาไปจับเพิ่มมาก็ได้เนาะค่ะใครคิดว่า
ครับ
เลขพี่ยอดมีมาอยู่ในชุดเนี้ยอยู่ในตัวเนี้ย41จับ38จับ23จับ25จับอย่างเงี้ย แต่ที่ไม่จับคือ
ครับ
65คือขอเนื้อจับตัวหน้านะ จับตัวหน้าเพราะตัวอื่นจับแล้วอย่างเงี้ยก็เหลือ18ที่ไม่ได้จับก็ใครอยากได้1881ก็จับเอาไปเอง อ่ะ ก็มีเท่านี้เนาะค่ะไม่ชอบที่จะจับล่างสุดนี้ก็ไม่ต้องเอาเด้อ เอาตามที่พี่ยอดจับให้ก็ได้ บางทีเลขพี่ยอดก็หนี1แต้มอย่างเงี้ยนะ แต้มเดียว ตลอดนะคะ ถ้าเบิ้ลก็คือ99ใช่ไหมพี่
ครับ
ถ้าเบิ้ลคือ99แต่ว่าไม่เขียนนะไม่เขียนลงให้นะ เดี๋ยวจะหลายตัวแล้ว
ครับ
ค่ะ ก็เอาไปพิจารณาดูเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่ยอดอวยพร FC มีโชคมีลาภหน่อยค่ะพี่
ครับก็ผมอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ FC นอกจากแนวทางตัวเลขเท่านั้นเลยครับและก็ขอ อวยพรให้ FC ทุกท่าน ในวันพุธพรุ่งนี้ ให้โชคดีกันถูกหวย รวยเบอร์กัน ทั่วหน้าให้ร่ำรวยยกช่องนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องคุณโจพารวยด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ให้สุขภาพแข็งแรง อย่าให้มีไข้มีเจ็บมีป่วย มีแต่ร่ำรวยไปข้างหน้าทุกวันนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยอด ขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางฝาก FC แฟนช่องโจ พารวยค่ะ ขอให้พี่ยอดสุขภาพแข็งแรง ขอให้พี่ยอดสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรง รวยรวยขึ้นนะพี่นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ขอให้แตก 3 ตัว 2 ตัว ข้ามโขงไปลาวพรุ่งนี้รอบ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 24 นาทีเนาะค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เนาะ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ย้ำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอเป็นแนวทาง พี่ยอดให้เป็นแนวทางนะคะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางให้ เป็นสะพานบุญให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ